คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ หรือว่ากดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่น 2 ตัวนะครับก็คือ 3 กับ 6 เม็ดเดียว 6 นะครับ มา 2662 ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีทั้งเม็ดเดียวนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพรวยสูตรเจาะ 2 ตัวนะครับแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับ สูตร ตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางของข้อสอบลาวพัฒนานะครับ ในปีพ.ศ. 2568 หรือว่าเดือน 6 แล้วนะครับ เดินทางมาถึง เลยครึ่งทางจะครึ่งทางแล้วนะครับ ผมก็สอบวันที่ 23 วันจันทร์ มินานะครับมิถุนายนนะครับ ผมก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 10 แล้วนะครับ ผมสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นครึ่งเดือนแล้วนะครับ ผมถ้าเป็นเดือน 7 ก็จะเลยครึ่งเดือน นะครับ สำหรับข้อสอบล่าสุดนะครับ ค่อนข้างจะโหดนิดหนึ่งนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 221 126 นะครับ บางที่เอา 22 เป็นเกณฑ์ล่าง บางที่เอา11นะครับ สำหรับ126หรือว่า6226บนด้วยกันนะครับสำหรับข้อสอบงวดนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่6นะครับมา62ข้อสอบค่อนข้างจะโหดหน่อยนะครับเลข10หลักเอามาออกแค่2หลักนะครับก็คือเลข2เลข1เลข6นะครับกักไว้7ตัว แอดก็เจาะเข้าอยู่นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบ FC พี่น้องรับชมนะครับก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทอง แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขตารางวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์อังคารนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็คำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับเม็ดเดียวแอดคือ6นะครับมาอยู่นะครับ62สายรูดนะครับแอดเจาะเข้าไม่เข้านะครับผมเพราะว่าในตารางวันนั้นมีเลข2ได้เฉพาะสายรูด นะครับ0ก็1ก็มานะครับ1ก็มานะครับบางทีเอา11แอดได้6เม็ดเดียวนะครับมา6 6มา2 6นะครับเม็ดเดียว6สายรูดนะครับปลอดภัยยินดีกับพี่น้องที่โชคดี นะครับต่อไปจะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข1เลข5เลข0เลข6กับเลข9นะครับตัวเด่นมากับหัวได้เลยเลข8เลข2คือเลขส่วนเกินสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับข้อสอบงวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับทั้ง6ตัวเลยนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผมวันนี้นะครับก็คัดพิเศษนะครับสูตรมังกรทอง นะครับ สำหรับตัวเด่นของเรานะครับก็จะใช้ชุดวินนะครับเป็นข้อสอบนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข2นะครับเลข5เลข6แล้วก็เลข8นะครับผมสำหรับชุดวิน0 1 2 5 6 8นะครับสำหรับพี่น้องสายวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับข้อสอบประจำวันพุธสายวิ่งสายรูดเน้น รูดนะครับอยู่ที่2แล้วก็6นะครับจะใช้สูตรของ มังกรทองนะครับ จะใช้2แล้วก็6นะครับสำหรับชุดวินของเรานะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับเน้นเลย เน้นรูดนะครับตัวเด่นนะครับ เหมือนงวดที่แล้วรูด6ปลอดภัย ก็จะมี02แอดจะเจาะไม่เยอะนะครับผม21 52นะครับหน้าบ้าน สำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่หรือว่า6คู่นะครับผมเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ ถ้าเจาะ5คู่คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยหรือกลัวพลาดก็จะเป็น02 21 25 26 28นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากรูดนะครับ สำหรับตัวที่2นะครับผมเน้นเลยนะครับเน้นรูดนะครับผมจะใช้เลขในตารางก็คือ6นะครับจะมีประมาณ06 61แล้วก็62นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าใครกลัวพลาดก็รูดนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับผม FC พี่น้องแอดจะเจาะส่งเข้าบ้านประมาณ5คู่นะครับถ้ากลัวพลาดก็06 61 62 65 68ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเด่น6มาเอ็กคิมจะกลับนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่เป็น09เป็น91นะครับเป็น92นะครับเพราะว่า6มันชอบกลับหัว6กับ9มันตัวเดียวกันนะครับ FC พี่น้องมาตัวเด่นมาไอ้คิมจะกลับนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง2 1แล้วก็52สำหรับ6นะครับตัวเด่นถ้าเจาะน้อยคู่นะก็ระวัง61แล้วก็62ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัว S คิมเจาะให้นะครับจับวินได้เลยนะครับชุดวินในตารางนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผม FC มิตรรักนะครับสูตรเจาะ4ตัวหรือว่า6ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ 1 6 6 2นะครับ FC มิตรรักสำหรับตัวเด่น1662นะครับ1662นะครับ แล้วก็4 6 2 1นะครับประมาณนี้แล้วก็0152นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับจะเป็นเลขผสมนะครับ3 2 1 3 2 0 1 6แล้วก็2นะครับ FC มิรักสำหรับข้อสอบชุด6ตัวสำหรับเบิ้ลก็จะมี2 2 6 6 9 9นะครับผมกลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกัน นะครับถ้ามา99จะว่าวุ่นแล้วก็22ตามนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารุก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ FC พี่น้องก็เข้าเม็ดเดียว 6 มา 26 ชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดข้อสอบเด็ดๆแม่นๆ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับ FC พี่น้องจะได้ข้อสอบสูตรเจาะเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่งก็คอมเมนต์มาบอกแอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ